มันเป็นความรักที่มากเกินความเข้าใจ ถึงธรรมดาแค่ไหน มันซ่อนอะไรอยู่ในนั้นเธอทำให้ฉันพบช่วงเวลาพิเศษทุกๆวัน เมื่อไรที่ฉันได้อยู่ข้างๆเธอ
So beautiful day, oh beautiful day. 이보다 좋을 순 없어. 너에게로, 너에게로.
ก็อยากให้เธอเข้าใจสักครั้ง เธอคงยังไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอ แอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอเหมือนไม่ตั้งใจ ถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้ ก็อาจจะพอได้รู้ใจ กับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไปสักที
ยิ่งดึกยิ่งเหงา จะกี่โมงก็ยังไม่นอน เมื่อมีเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ในใจ
อย่าโมโหน้อง
และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงหน้าเครื่องเล่น VR Slide กันแล้วเป็นไงตื่นเต้นปะ
แต่เจอทศลาที่มากับมาสะ
ที่ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย เอาแล้ว
เฮ้ยเออมีที่
แต่เจอทศลาที่มากับมาสะ
และอานันต์
มันไกล จนมีแต่เธอกับฉันวันนี้เท่านั้น อาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญได้เจอฉัน อาจเป็นเพราะว่าเราบังเอิญอยู่ด้วยกัน เพราะเธอยังไม่เคยได้รู้มันเป็นยังไงและฉันไม่เคยเข้าใจเธอมันต้องอยู่อย่างนั้นถ้าเราไม่คุยกันสักครั้งวันนี้ก็คงไม่มีใครเข้าใจ วันนั้นเธอยังไม่เคยฉันก็ยังไม่เคยไม่รู้มันเป็นยังไงที่อยู่ตัวเองเรื่อย ไป
แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้ยิ่งรัก รักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้า เราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้นั้น
ส่งไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่าง
요즘 따라 내 거인 듯 내 거 아닌 내 거.
รอดแล้วเนี้ยมา อันนี้ชิวอ่ะ มา ที่เหนือชวนพระราม
คนนี้ไหวไหม
มา เราต่อกันเออก่อนใช่ไหมอ่ะเปิดเลยฮะ
ที่เหนือชวนพระรามไปกรุงลงกา แต่เจอทศราที่มากับมาสะ
ไม่มีที่ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย เอาแล้ว
เออมีที่มีที่
เอาแต่เจอทศราที่มากับมาสะ
และอานัท
โอเคครับ
และอานัทครับ
เครียดเครียด ส่ง
อะไรอ่ะ
อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ
ผม
อย่ายุ่งกับฉัน คนมันก็ไม่ต่างอะไรจากสัตว์ ถ้าหลังจากนี้ฉันจะเรียกคุณว่าไอสัตว์ ก็ไม่แปลก